โอ้ยเรียบร้อย
เอาหาตำรวจกูเตนพร้อมไปนี่
พ่อมาไหลน้องออส
เอาที่หนูส่งเพลงให้เจ้าซ้อมนั่นดิ
โอ้ย
เจ้าซ้อมไปนี่
นี่ก็เพลงอะไร
เอา เพลงวัยรุ่นที่เขาเต้นกันนะนะที่เขาฮิตฮิตกันน่ะ
เขาฮิตฮิต
ก็หนูส่งให้คุณเตนแล้ว
อ่ะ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 
เดี๋ยวเอาเอาเอานี่คือซ้อมไป
ก็พอ
ตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อนะ
อ๋อ ตึ๊ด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 
ที่เขาเต้นตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
อ๋อที่มันเหมือนนกกระ
โอ้มาเอาทาแรก
อ่ะท่าแรก
รอบแรกได้เลยว่าดิจะทายเลยนะ
อ่ะได้ได้ได้จำได้อยู่
ดนตรีเดี๋ยวซ้อมก่อน
อะไร
มันมันเป็นจะสี่ทัศไหนคุณตีน
ใช่เนี่ย
บอก
ท่าไหนแล้ว
แสดงคุณแต่ว่าใส่ใจที่จะซ้อมเลยอะ
น้องออสก็บอกดีๆว่าท่าไหน
กำกำปั้มหนุนหลวมแล้วเหมือนเขาจะกระโดดอะ คุณเตนต้องตั้งใจเนหน่อยนึงก็ยังด
อ่าอ่าอ่าเอาใหม่เอาใหีม่เอาดีๆไป
ไปตืดตืดตืด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อย่าเพิ่งมันยังว่าคืน พอพอมันคือดนตรีตืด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 เห็นไหมบอเนี่ย โอ้ อันเนี้ยหนูจะเฮ็ดก่อนคุณแตนอ่ะอย่างยูทานี้ใช่แล้วคุณแตนอ่ะคอยไปทาสองทาสองคือทานี้
อ๋อ ให้พี่ย่ำรอเอออ่ะ ถ้า โอเคอ่าจำได้แล้วไปพร้อม
แต่ยังว่าเปิดเพลงนะ
อ่าอ่า
ทวนก่อน
โอเค
หนูเสื้อหมันบาคู่พลาเก่าเขาอย่างคุณแตนอ่ะต้องเฮ็ดได้
โอ้ยเครียด
ดนตรีน้องสี่ก่อนพอดนตรีขึ้นปุ๊บคุณแตนให้ไปเรื่อยๆแล้วหนูจะไปทานี่
ตึ๊ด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 
เอ้ยแมนบอ
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ยหนูไปทานี่หนูไปทานี่เอาไปหนึ่งสองสาม
โย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ดนตรีไปปุ๊บหนู
ตึ๊ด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 
โอ้ ย
ก็น้องเอ๋ยพี่อยู่ท่านี้
แล้วคุณแตนจะตึ๊ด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 เฮ็ดอย่างอ่ะถ้าคุณแตนว่าตั้งใจว่าต้องทายอะไรมือนี่
เอาไหมเอาไหมอ่ะตั้งใจตั้งใจ
โอ้
ไม่ต้องทำเสียงดนตรีเองใช่ไหม
เดี๋ยวดูจะเปิดแต่ว่าเนี่ยซ้อมท่าดิบไปก่อน
อ๋อ ในดอกในดอก
ไป ดนตรีเปลี่ยน ตาคุณแตน นั่นเพชรเล่น
เฮ็ดเล่นตรงไหน
ตลอด คุณแตนมันมันมันก็ได้แค่แท็กซี่อ่ะ
เอา
คุณแตนเด็กแค่จัง
เอาก็มันได้จังหวะของพี่เนาะน้องอาจจะมาให้พี่ทำอย่างนี้เนี่ยจังหวะพี่มันต้องไป
รู้จักคุณแตนเฮคนเดียวซะ
โอ๊ยถ้างั้นพี่ไปเต้นกันน้องหมอดอกอะไรก็จักอะไรก็พี่นักหนาวุ่นวายแท้ๆโอ๊ยปวดสมอง
เอาคุณแตน
เต้นไปคนเดียวโลดไปรุ่นอะไรวุ่นวาย
แต่คุณแตนบอกให้หนูเฮ็ดเองเจ้าอ่อนเลยโอ้มันหนาส่วนไวทองมาเต้นเนาะ เป็นตลอดเป็นแบบนี้ตลอด